วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของความรู้สึกไร้ค่านะคะ อ่า อย่างหัวข้อวันนี้นะคะ ที่เราจะพูดกันก็คือ ภายใต้ความรู้สึกไร้ค่า มีความผิดที่ผิดทางซ่อนอยู่ ตรงนี้มีนัยยะมากๆเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกไม่ค่อยมีคุณค่า อยากให้ลองกลับมาทบทวนความผิดที่ผิดทางที่อาจจะซ่อนอยู่นะคะ จนทำให้เกิดผลลัพธ์ว่าเราเกิดความรู้สึกไร้ค่าขึ้นมานะคะ อันที่หนึ่ง ลองสำรวจว่าเราอยู่ผิดที่หรือเปล่า เช่น การเข้าไปอยู่ในหมู่คนหรืออยู่กับคนบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้ชอบคนแบบเรานะคะ หรือเขาอาจจะไม่พึงประสงค์คนลักษณะอย่างเรา พอเข้าไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บ มันก็มีผลทำให้เรารู้สึก เอ่อ เหมือนเราไร้ค่าเนาะ ในความรู้สึก เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเรา แต่ไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่านะคะ ความจริงหนึ่งของชีวิตที่อยากให้รู้ในข้อนี้คือ การมีคนไม่ชอบเราเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าไม่จำเป็นที่คนทั้งโลกต้องชอบเรา ส่วนทางออกนะคะ ที่จะช่วยเราในเรื่องนี้นะคะ ก็คือว่าเราลองเปิดใจนะคะ แล้วก็เปิดโลก รู้จักคนกลุ่มใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆให้มากขึ้น เราจะเห็นความจริงบางอย่าง ความคิดที่คนกลุ่มหนึ่ง หรือคนหนึ่งๆมีต่อเรา มันไม่ได้บอกคุณค่าที่แท้จริงของเราเลยนะคะ อันนี้อยาก อยากจะให้เราเข้าใจนะคะ เอ่อ ลองนึกสักอย่างในโลกนี้ว่าเราชอบอะไรนะคะ มีคนเคยถามคำถามนี้กับคนคนหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ตอบว่าเขาชอบตุ๊กตาหมีนะคะ เอ่อ ก็ถามเขากลับไปเนาะว่าคิดว่าคนทั้งโลกชอบตุ๊กตาหมีไหมนะคะ เขาก็บอกว่าไม่นะคะ ก็ถามเขาต่อไปว่าคิดว่าตุ๊กตาสำหรับเขาในตุ๊กตาหมีนี่มีคุณค่าไหม เขาก็ตอบว่ามีคุณค่านะคะ ก็เลยถามเขากลับไปว่าแล้วคิดว่าตุ๊กตาหมีมีคุณค่าสำหรับคนทั้งโลกหรือไม่นะคะ เขาก็บอกว่าไม่ เพราะว่าถ้าคนที่ไม่ชอบตุ๊กตาหมีก็คงไม่ได้เห็นคุณค่าตุ๊กตาหมีนะคะ ก็เลยถามเขากลับต่อไปว่า แล้วเมื่อมีคนไม่เห็นคุณค่าตุ๊กตาหมี แปลว่าตุ๊กตาหมีไร้ค่าหรือเปล่านะคะ เขาก็บอกว่าสำหรับเขาตุ๊กตาหมีมีคุณค่าเสมอนะคะ ฉะนั้นความสำคัญคือมันไม่ได้แปลว่าคนไม่เห็นคุณค่าตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมีจะเป็นสิ่งไร้ค่านะคะ สำหรับคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้ชอบสิ่งนี้ เขาก็อาจจะมองสิ่งนี้ไม่ได้มีคุณค่าอะไร แต่สิ่งนี้ก็ยังมีคุณค่าเสมอในตัว ในตัวของเขาเองนะคะ ตัวเราก็เช่นกันนะคะ มีคนไม่ชอบเราได้ไหมได้ เป็นธรรมดานะคะ แต่การที่มีคนไม่ชอบเราก็ไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่านะคะ มันก็คงเหมือนตุ๊กตาหมีเนาะ เป็นธรรมดาที่มันก็มีคนชอบและคนไม่ชอบ คนที่ชอบก็จะรู้สึกถึงคุณค่า และคนที่ไม่ชอบก็คงเฉยๆนะคะ อาจจะไม่เห็นคุณค่าอะไร แต่แน่ๆ ตุ๊กตาหมีย่อมมีคุณค่าในตัวมันเองอยู่แล้วนะคะ ตัวเราก็เช่นกันนะคะ ข้อสอง นอกจากว่าเราอาจจะอยู่ผิดที่ผิดกับหรืออยู่กับผิดคนผิดกลุ่มหรือเปล่าเนี่ย ข้อสองคือเราคิดความคิดเราผิดที่ผิดทางหรือเปล่า มันมีเรื่องความคิดด้วยนะคะ ที่อาจจะทำให้เรารู้สึกไร้ค่า ความคิดผิดที่ผิดทางคืออะไร คือความคิดมากจนเกินไปนะคะ คือเกิดจากสภาวะที่สมองเกิดการตีความนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแน่ในแง่ลบแบบเกินจริงนะคะ เอ่อ เราลองสำรวจตัวเราว่าเราเป็นคนสไตล์นี้ไหมนะคะ คือบางคนจะมีลักษณะที่ว่าเมื่อเจอเหตุการณ์อะไร เกิดขึ้นแล้วมันอาจจะเหมือนกับเหตุการณ์มัน บวกลบก้ำกึ่งหรือมีบางอย่างเหมือนจะไม่ค่อยโอเคเนี่ย โดยออโต้แรกนะคะ โดยอัตโนมัติก็จะแบบคิดเชิงลบ นะคะ กับตัวเอง ก่อน หรือคิดเชิงลบ ไป ไปแบบตำหนิติเตียนตัวเองนะคะ หรือคิดไปในทางแบบวิพากษ์วิจารณ์ตนเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือบางคนจะมีแนวโน้มแบบนี้นะคะ คือเกิดอะไรขึ้นปุ๊บโดยอัตโนมัติจะโทษตัวเองและด่าว่าตัวเองก่อน ซึ่งถ้าเรามีสไตล์นี้เนี่ยมีแนวโน้มนะคะว่า ความที่เรารู้สึกไร้ค่าเนี่ยบางทีมันอาจจะมาจากวิธีคิดของเราเองที่มีต่อตัวเราเอง อย่างเช่นอย่างนี้นะคะ การที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้เราบางสิ่งบางอย่าง อย่างที่เราคาดหวัง พอเขาไม่ได้ทำปุ๊บนะคะ เช่นสมมติเราคาดหวังว่า เออ ถ้าเขา รักเรา เห็นคุณค่าเรา เขาน่าจะ เอ่อ ไลน์มาหาเราในคืนนี้ อ่ะ สมมตินะคะ ในคืนนี้คือเรามี มี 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 มีปัก มีตั้งธงไว้เนาะในใจ และพอวันนั้นคืนนั้นเขาอาจจะไม่ได้ไลน์มานะคะ จะด้วยเหตุอะไรก็ตามเรายังไม่รู้อะเนาะ สมองเราก็ตีความไปเลยว่าเขาไม่ชอบเรา แปลว่า เขา เขาไม่เห็นคุณค่าเรา แล้วก็แปลว่าเราไม่มีค่า เขาถึงไม่มี เขาถึงได้ไม่เห็นค่าเรา อ่ะ นี่คือลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ คือพอมันมีเหตุการณ์อะไรปุ๊บ คือจริงๆเรายังไม่รู้เบื้องหลังจริงคืออะไรเลยนะคะ ในเหตุการณ์นั้น แต่ว่าโดยออโต้สมองมันจะแบบตีความไปเลยอะว่า เออ เหตุการณ์มันเกิดแบบนี้ได้ เพราะว่าเขาไม่เห็นค่าเรา และก็เป็นเพราะว่าเราไม่มีค่าพอที่เขาถึงไม่เห็น อย่างเงี้ยนะคะ คือลักษณะเนี้ย ถ้าเรามีลักษณะนี้อยู่บ่อยๆ ลองสังเกตวิธีคิดนะคะ ที่เรามีต่อตัวเอง อันเนี้ยแปลว่าเรามักจะคิดลบด่าว่าตัวเองเกินจริงนะคะ เราอาจจะคิดมากไปเอง ทางออกคือสังเกตความคิดที่เกิดขึ้น และถามตัวเองว่าเราคิดมากไปหรือเปล่านะคะ เราคิดไปเองหรือเปล่า คำถามเหล่านี้จะช่วยเรียกสติเราได้มากนะคะ เพราะช่วยให้เราไม่หลงเชื่อความคิดไปแบบเสียสติ จนเกิดอาการเสียศูนย์จากความคิดมากไปจนเกินจริงนะคะ อ่า ฉะนั้นคือถ้าเรามีสไตล์นี้นะคะ ก็ทางออกที่ดีที่สุดเลยก็คือว่าให้หมั่นตั้งสติเนาะ เท่าทันสังเกตความคิดที่มันเกิดขึ้นนะคะ และหมั่นถามตัวเองว่าเราคิดมากไปหรือเปล่า นะคะ เราคิดไปเองหรือเปล่า นะคะ คำถามเหล่านี้ก็จะช่วยเราในการเรียกสติ จนไม่ทำให้เราเสียศูนย์จนเกินไปนะคะ อ่ะ อันที่สามคือ ที่เจอได้เยอะอีกเหมือนกันที่หลายคนบางครั้งแบบมีความรู้สึกไร้ค่าขึ้นมาเนี่ย บางทีเกิดจากการมีปมในใจนะคะ เขาเรียกว่าภาวะฝังใจผิดที่ผิดทางนะคะ คือหลายคนมีปมในใจและมักมองว่าตัวเองไม่มีค่า นะคะ คือในวัยเด็กเราอาจจะไปเจอเหตุการณ์บางอย่างนะคะ เราอาจจะทำแล้วทำให้ในวัยเด็กเนี่ยเราไปเชื่ออย่างนั้นว่าตัวเราไม่มีค่า นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมุมมองนี้ไม่ถูกต้องนะคะ การที่เราอยู่มาได้จนถึงวันนี้นะคะ ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ การที่เราอยู่มาได้จนถึงวันนี้ เราย่อมมีอะไรดีๆมากมายนะคะ การที่มาอยู่ถึงวันนี้เนี่ยไม่ใช่โชคช่วยแน่นอน คือโชคดีคงมีบ้างในชีวิตนั่นก็เป็นเรื่องดีเนาะ อ่า ให้ชีวิตเรามีอะไรที่มัน มันเป็น อ่า ความโอเคกับเราบ้างอะเนาะ แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ใช่ไหม มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาจากเราเนี่ยแหละ เราต้องฝ่าฟัน เราต้องทำอะไรหลายอย่าง ฉะนั้นการที่เรามาจนถึงวันนี้ได้ มีนู่นมีนั่นมีนี่ในชีวิตได้จนถึงวันนี้เนี่ย เราย่อมมีอะไรดีๆอยู่มากมายนะคะ และสิ่งเหล่านี้ก็ช่วยให้เรามีสิ่งดีๆหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตของเราตอนนี้นะคะ แต่ด้วยปมฝังใจในวัยเด็กนะคะ ซึ่งจะมักติดตัวมา แล้วมันก็จะหลอกเรานะคะ ให้เราหลงเชื่อจนถึงตอนโตนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ ก็ ก็บางคนก็จะติด ติดปมวัยเด็กมานะคะ อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ฝังใจเป็นแผลใจมา ทางออกก็คือฝึกรู้ตัวว่าเรากำลังเกิดอาการโดนปมวัยเด็กเป่าหู อ่า ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าปมวัยเด็กก็เป่าหูเรานะ แล้วบางทีเราก็หลงเชื่อไปแบบไม่รู้ตัวเนาะ ฉะนั้นก็ให้รู้เนื้อรู้ตัวนิดนึงนะคะ แล้วเวลาที่ปมวัยเด็กเป่าหูเราว่า เออ เราไม่มีค่า เราไม่มีคุณค่า เราไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ย ให้ฝึกฟังหูไว้หูนะคะ เวลาปมวัยเด็กกำลังบอกอะไรเราแบบนั้น ไม่ต้องเชื่อทุกสิ่งนะคะ ที่ปมวัยเด็กบอกเรา คือปมวัยเด็กเนี่ย เขาหวังดีกับเราก็จริงนะคะ เพราะเขาก็รักเราเนาะ เขาก็แบบ เออ ก็ ก็ ก็อยากจะบอกอะไรบางอย่างกับเราด้วยความหวังดีเนาะ แต่ด้วยความที่มันมาจากปมตอนวัยเด็กเนี่ย ฉะนั้นด้วยความที่เด็กเนี่ย เขายังไม่ได้เข้าใจบริบทชีวิตทั้งหมดดีนักนะคะ ไอ้ปมวัยเด็กที่มันฝังใจเนี่ยมันเก็บเข้าไปในจิตใต้สำนึกเนี่ย ในตอนที่มันแปลผลตอนนั้นเนี่ย ยังเด็กมากนะคะ เป็นสภาวะที่ตัวเราตอนนั้นใจเราตอนนั้นยังเด็กมาก ฉะนั้นตัวเราและใจเราตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เข้าใจบริบทชีวิตทั้งหมดนะคะ เราเข้าใจในแบบเด็กๆตอนนั้น ฉะนั้นมันก็มีโอกาสตีความแปลความผิดและประสบการณ์ชีวิตก็น้อยมากนะคะ ฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะแบบไม่ถูกต้องเยอะนะคะ แต่ตอนนี้เราโตแล้ว นะคะ ตอนนี้เราโตแล้วนะคะ หลายคนก็ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อะไรเงี้ยเนาะ ก็เรียกว่าผ่านชีวิตมาพอสมควรแล้วเนี่ย เราย่อมเข้าใจบริบทชีวิตมากกว่าเด็กน้อยคนนั้นอย่างแน่นอน นะคะ เด็กน้อยคนนั้นก็ยังเด็กมากนะคะ การที่ปมวัยเด็กมันฝังใจในส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในช่วง ในช่วง สิบ ปีแรกของชีวิตนะนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือยังเด็กมาก แล้วก็การตีความ การเข้าใจชีวิตก็ยังไม่ได้เต็มที่นักนะคะ แต่ตอนเนี้ยเราโตแล้วนะคะ เราผ่านอะไรมาเยอะกว่าเด็กน้อยคนนั้น หลายๆเท่าเลยนะคะ บางคนก็ ยี่ สองเท่า สามเท่า สี่เท่านะคะ ตามอายุที่มีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น ฉะนั้นเราย่อมเข้าใจบริบทชีวิตมากกว่าเขาอย่างแน่นอนแล้วนะคะ ฉะนั้นเราที่โตแล้วตอนนี้บอกใจตัวเองใหม่ได้เลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเรามีคุณค่าอะไรบ้างนะคะ จริงๆตัวเราแหละ จริงๆตัวเราเป็นยังไงนะคะ เราบอกใจตัวเองใหม่ได้เลยนะคะ อ่า ฉะนั้นบางทีปมวัยเด็กมันก็จะอัตโนมัติเนาะ เอ่อ เพราะเป็นความเชื่อฝังใจมาตั้งแต่เด็กเนาะ แต่ตอนนี้เราโตแล้วอะ เราเห็นอะไรมากขึ้น ถ้ามองภาพที่เหมือนจิ๊กซอว์เนี่ย ภาพจิ๊กซอว์เนี่ยมันมีหลายชิ้นเนาะ วัยเด็กก็อาจจะได้อยู่ไม่กี่ชิ้น แต่ตอนนี้เราโตขึ้นมา มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่านั้น ก็มีจิ๊กซอว์ที่ จำนวนชิ้นเยอะกว่านั้นเนาะ ฉะนั้นเราจะเห็นภาพคือชีวิตเนี่ยมากขึ้นกว่าเยอะเลยนะคะ ฉะนั้นจิ๊กซอว์ที่อยู่ในมือเราเนี่ย อ่า สมมติตอนนั้นเราเด็กเนี่ย สิบขวบ ตีว่ามีจิ๊กซอว์สิบชิ้น แต่ตอนนี้สมมติเรา สามสิบ เรามีจิ๊กซอว์อยู่ในมือเพิ่มมาอีกยี่สิบชิ้นนะคะ ฉะนั้นจิ๊กซอว์ที่อยู่ในมือเราอีกยี่สิบชิ้นเนี่ย มันย่อมทำให้เราเห็นภาพอะไรต่ออะไรเนี่ยมากขึ้น เอ่อ สมบูรณ์ขึ้น เห็นอะไรชัดขึ้น เข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ จากภาพจิ๊กซอว์ที่มันหลายชิ้นมากขึ้นนะคะ ตรงเนี้ยจะแน่นอนนะคะ ว่าทำให้เราเนี่ยเข้าใจประสบการณ์ เข้าใจมุมมองชีวิต และเข้าใจถึงคุณค่าตัวเองตามความเป็นจริงได้มากขึ้น จากสิ่งต่างๆที่เรามีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ ฉะนั้น ตรงนี้จึงมีความหมายนะคะว่า คุณค่าเรา ถ้าณตอนนี้เราตั้งสติ เรามองตามความเป็นจริง เราเห็นว่าเรามีคุณค่าอะไรยังไงเนี่ย เราสามารถบอกกับใจเราใหม่ได้นะคะ เพราะประสบการณ์ที่เราเห็นในตอนนี้ในชีวิตจริงเนี่ย เอ่อ ปมวัยเด็กตอนนั้นเนี่ย เขาไม่ ยังไม่มีโอกาสได้เห็นเลยนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เรามีโอกาสมากกว่านั้นเนาะ ฉะนั้นบอก เราบอกใจตัวเองได้ใหม่เลยนะคะ บอกตัวเองได้ใหม่เลยนะคะ ว่าเรามีคุณค่ายังไงบ้างนะคะ ข้อที่ ที่สี่ข้อสุดท้ายคือพฤติกรรมผิดที่ผิดทางหรือเปล่า ลองสำรวจตัวเองนะคะ ความจริงหนึ่งของชีวิตก็คือบางทีคุณค่าเราเนี่ยดูเหมือนจะลดลงเหมือนกัน นะคะ จากอะไรจากการกระทำของตัวเราเองนี่แหละนะคะ จากพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น การไม่ดูแลตัวเอง การเบียดเบียนตัวเองเป็นต้นนะคะ ทางออกคือทบทวนว่าเรามีพฤติกรรมเหล่านี้อย่างไรหรือเปล่านะคะ เช่น มีพฤติกรรมไม่ดูแลตัวเองอยู่หรือไม่ มีพฤติกรรมเบียดเบียนตนเองอยู่หรือไม่ มีพฤติกรรมบ่อนทำลายคุณค่าตนเองอยู่หรือไม่ มีพฤติกรรมเบียดเบียนคนอื่นอยู่หรือไม่ หรือพฤติกรรมทำร้ายคนอื่นอยู่หรือไม่ เช่น บางคนก็แบบไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจแล้วก็ตามบางทีอาจจะเผลอไปทำร้ายคนอื่นทั้งการกระทำวาจาและอะไรหลายอย่าง พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามีไปแล้วเนี่ยนะคะ ให้รู้ตัวว่าไอ้พฤติกรรมนี้แหละที่มันจะทำลายคุณค่าเราลงไป ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดูแลตัวเอง เบียดเบียนตัวเอง หรือพฤติกรรมที่ไปเบียดเบียนหรือทำร้ายคนอื่นนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้คุณค่าของเราดูด้อยลงนะคะ ฉะนั้นถ้าเราสำรวจนะคะเราว่ามีพฤติกรรมเหล่านี้ที่มันเริ่มอาจจะไม่ค่อยโอเคกับตัวเองหรือคนอื่นเนี่ย ให้หยุดพฤติกรรมเหล่านี้ซะนะคะ แค่หยุดพฤติกรรมเหล่านี้ซะ แล้วก็ทำพฤติกรรมใหม่ ที่ดีต่อตนเอง แล้วก็ดีต่อคนอื่นแทนนะคะ มีความหมายมากนะคะตรงนี้ การที่เราทำพฤติกรรมที่ไม่โอเคนะคะ แล้วดูเหมือนเราเหมือนอาจจะคุณค่าน้อยลง เพราะคนอาจจะเห็นว่าเออเรา ทำบางอย่างที่มันไม่ดูไม่โอเคเนาะ คนอาจจะว่าเรา แล้วเราก็อาจจะรู้สึกแย่กับตัวเองเนี่ย ให้ตรงตรงนี้ต้องให้เข้าใจความจริงข้อหนึ่งนะคะ ว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคือพฤติกรรมนั้นนะคะ ไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเราไม่ดี อันนี้ต้องแยกให้เป็นนะคะ สิ่งที่ไม่ดีคือพฤติกรรมนั้นๆที่มันอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่คุณค่าคือความเป็นตัวเราตัวตนทั้งหมดของเรายังดีอยู่นะคะ ฉะนั้นเราเพียงแค่หยุดพฤติกรรมนั้น คุณค่าของเราจะปรากฏออกมานะคะ ดังนั้นควรเปิดโอกาสให้ใจได้รู้ข้อมูลใหม่ๆนะคะ จากประสบการณ์ในชีวิตใหม่ที่ที่เราเจอนะคะ มองเห็นมันตามความเป็นจริงมากขึ้น แล้วชีวิตนะคะ ความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมจะอยู่ในทางที่มันถูกที่ถูกทางมากขึ้น และคุณค่าที่มีอยู่แล้วในเนื้อในตัวของเราก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราได้เห็นชัดขึ้นเองนะคะ อ่ะ ฉะนั้นคือเวลาที่เราเริ่ม รู้สึกไร้ค่าเนี่ย นะคะ ให้ถามตัวเองเลยว่าเรามีอะไรที่มันผิดที่ผิดทางซ่อนอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นข้อที่หนึ่งเราอยู่ผิดที่ผิดทางอยู่กับคนผิดคนอยู่กับคนผิดกลุ่มหรือเปล่า อันที่สองเรามีความคิดที่มันผิดที่ผิดทางไปหรือเปล่านะคะที่อาจจะมีวิธีมีมุมมองหรือความคิดเชิงลบกับตัวเองมากเกินไป หรือเราอาจจะมีปมฝังใจในวัยเด็กที่หลอกเราที่เป่าหูเราในเชิงว่าเหมือนเราไม่โอเคเนี่ย มันมันมีมันมีปมอะไรอย่างนั้นอยู่ในใจเราหรือเปล่านะคะถ้ามีก็ลองตั้งสติเนาะ สังเกตแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อปมทุกอย่างที่บอก เราแบบนั้น แล้วเราก็อย่างที่บอกเนอะเราโตแล้วเรามองเหตุการณ์ตามความเป็นจริงได้นะคะ เราเป็นผู้ใหญ่พอที่จะช่วยให้ปมวัยเด็กเนี่ยเข้าใจชีวิตมากขึ้นได้นะคะ และข้อสี่ข้อสุดท้ายคือเราลองสำรวจพฤติกรรมตัวเราเองเนี่ยแหละ ที่ทำให้เราไม่ได้แบบเห็นคุณค่าตัวเองเต็มที่หรือเปล่า เช่นอาจจะไม่ได้ดูแลตัวเอง เสื้อผ้าหน้าผมไม่เต็มที่ ไม่ได้ใส่ใจทำชีวิตเราให้ดีขึ้น หรือไม่ได้สนใจดูแลตัวเอง หรืออาจจะเผลอไปทำพฤติกรรมที่มันไม่โอเคต่อคนอื่นๆอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็เลยถูกคนเขาด่าว่าอะไรเงี้ย มันอาจ เอ่อ คุณค่าที่มันดูลดลงเนี่ยอาจจะเป็นจากพฤติกรรมของเราที่มันไม่ค่อยเหมาะสมหรือเปล่า ถ้ามีเราก็ หยุดพฤติกรรมนั้นเนาะ แล้วปรับพฤติกรรมให้มันโอเคขึ้นทั้งกับตัวเราเองและคนอื่น แน่นอนคุณค่าก็ปรากฏออกมาอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเราเนี่ยมีคุณค่าเสมอนะคะ ตรงนี้มีความหมายมากนะคะ ถ้าเราเข้าใจความสำคัญของสิ่งเหล่านี้เนี่ย เข้าใจตามความเป็นจริงสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราจะไม่ได้ เราจะไม่รู้สึกถึงความรู้สึกไร้ค่านะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรามีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ได้ เราย่อมต้องมีดีแล้วก็มีคุณค่ามากๆนะคะ แต่มันอาจจะมีบางจุดนั่นแหละ ที่มันอาจจะเผลอผิดที่ผิดทางไป ก็ลองสำรวจดูนะคะ แล้วก็ความมีคุณค่าในตัวเราก็ ฉายออกมาได้เลยนะคะ ถ้าเราปรับ ทั้งชีวิต ทั้งมุมมองความคิด ทั้งความรู้สึกและพฤติกรรมของเราให้ถูกที่ถูกทางนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่มาร่วมรับฟังนะคะ บทความนี้นะคะ ก็หวังว่าบทความนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ในการดูแล ใจของทุกท่านต่อไปนะคะ แล้วก็ ทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยได้ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและเต็มคุณค่าอย่างที่ทุกทุกท่านมีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ